เอาคนไปไหนหมดเนี่ย คนไปไหนหมดวะเนี่ย
งอแง
หายเฉย เห็นไหมโดนผมแบบสืบจนร้องไห้
อืม
หรือว่า โค้ดมันไม่ได้ลงท้ายด้วยคิวมันเลยหลุดกันบ่อยหรือเปล่า
เกี่ยวเหรอไม่รู้เหมือนกัน
เห็นปกติมัน
ไม่เกี่ยวนะ
มันจะต้องลงท้ายด้วยคิว
ไม่ถ้า
ดวงดี
สลับไป Discord บ่อย
เอ้ยอย่าเถียงดิอย่าเถียงอย่าเถียงเขานี่
โอเคงั้นก็ทนทนหน่อยทนทนหน่อยนะครับก็ขอโทษด้วยทำไมมันไมค์มันแย่ เปล่าหรอกไมค์ปกติผมมันเบา
เดี๋ยวเกมเริ่มแล้ว ไอ้เล็ก มึงไม่ได้เป็น
แข็งไว้ไหนวะ
ปกติ เออเพราะอย่าง
โหลห้องนี้จบยังครับ
รอแป๊บนึงครับแป๊บเดียว
ได้ครับ พี่ห้องสิบห้าเข้ามาจะเต็มแล้ว
นี่ไงมาเป็นครูเลย
ครับผมว่าว่าว่าไงครับ
อะไรนะคะ
เอ่อ
ปากก่อนดิ อะไรนะคะ
คือ อันนี้เจอศพสีแดงใช่ป่ะหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับ
กดปุ่ม
เจอตรงจรวดนะครับ
จรวดเหรอจรวดบนขวาหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ตรงใกล้ๆช่อง
สีอะไรเจออะคะ
สีม่วงครับ
อันนี้มันกดปุ่มไม่ใช่เหรอเธอเธอไม่ได้กด report ศพนี่
ฆ่าฆ่าเองแล้วมากดปุ่มเปล่า
ใช่ไม่ได้ฆ่าเอง
แล้วทำไมคุณถึงรู้ว่าศพอยู่ไหนอ่ะ
ผมดูในกล้องไง
ทำไมไม่วิ่งไป report ที่ศพอ่ะ
ฮะก็ผม
ตอนไหน
ไปชุบอยู่ตั้งหลัง แล้วก็ไปดิสแกนนิ้วแล้วเข้าไป
มึงขาดอย่างนี้ได้ไงวะ จบยังเอ่ย
ยังครับฆาตกรลอยงวนอยู่ครับ
ฆาตกรอะไรเนี่ย เอเชีย
มันติดชื่อรออยู่นี่ไง
เออ อือหือทำไมมันไกลจังวะ
ผมว่าแล้วโดนสับหลังแตกเลย
เราขอโทษ
ถามว่ากี้กูสแกน
สีดำผมทองนะครับ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ผมว่าแล้วว่ามันเป็น
ใครร้องเพลงวะ
เฮ้ยเพลงนี้โอ้
F F
คิว
ไม่รู้เหมือนกัน
มีใครยังไม่เข้าอีกป่ะครับ
มีมีมีกำลังเข้าแป๊บนึง
ครับไปเลยครับไปเลยครับ อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เป็นทำไมป้าแตน
อยากได้แฟนหล่อเหมือนลุงพลค่ะ
ครับ แล้วแต่
เอา
สีแดงเดินตามทำไมคะน่ากลัวจังเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ เจอตรงไอ้เนี่ยครับ ใกล้ๆห้องแอดมินอ่ะ
สีขาวไม่ใช่ครับ สีขาว quest ขึ้นอยู่ ผมดูคนทำ quest เฉยๆครับ
เออผมไม่ชัวร์แต่คืออันนี้มีคนเป็นเออมีคนเป็นสองคนใช่ปะ
เออเป็นกี่คนวะไม่ได้ดูอ่ะ
ผมผมไม่ดูเหมือนกัน
สองปะ
ผมก็ไม่ดูอะ
น่าน่าจะสองแล้ว แต่คือผู้ที่ผมเห็นนะผมเห็นส้มเดินมาจากทางด้านล่างซ้ายแต่ผมไม่ชัวร์นะแต่คือผมเห็นสีน้ำเงินเนี่ยแก้ไฟอยู่
ใช่ครับผมคนดีครับ
ผม
เห็นสีน้ำเงิน
ผมลงลงไปซ่อมท่ออยู่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวซ่อมท่อ
ซ่อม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 ท่อหรือมุดท่อครับ
ซ่อมซ่อม
เขาทำเหรียญตกปะคะ
มีสีขาว
สีแดงกับสีขาวอยู่ขวาบนค่ะ แล้วก็สีขาวกำลังวิ่งหนีสีแดงอยู่ค่ะ
อืม
แต่ผม
มีสีแดงกับสีขาวครับ
ที่ผม
ตามกระบวนสี
มีมีใครเดินคนเดียวมาไหมครับเนี่ย
ไม่ อันนี้ไม่ทราบอะคนที่ผมไม่รู้ตำแหน่งมีสีม่วง สี
เฮ้ยม่วงม่วงอยู่ห้องอยู่ห้องไฟไงเห็นเห็นสีน้ำเงินกับสีดำอยู่แก้ไฟกันอยู่
อ้อเหรอ ผมน่าจะไม่เห็นอะขอโทษขอโทษ
งั้นงั้นงั้น skip กันก่อนไหมครับ
ครับ
skip ก็ได้ครับ skip
มีคนตาย
ตามสืบเอง
เป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแต
สีขาวไม่ใช่แล้ว
แบนเพลงลุงพลตรงไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้สีแดงเดินตามน่ากลัวมากเลยค่ะ
ป้าแตนป้าแตนอย่ากลัว
ถ้าไม่มีคน report ป้าแตนตายแล้วนะคะทุกคน
มันดับไง
สีแดงตามสีอะไรครับ
เอา <laughs> ทำไมมีการโหวตกันเกิดขึ้นวะ
โหวตป้าแตนทำไมคะ
เขาเขาน่าจะหมั่นไส้เสียงเพลงนั่นแหละยังยังไม่ยังไม่ค่อยหาเท่าไหร่
อืมกำลังหามุกหาหาอยู่
ไปซ้อมท่อมากเดี๋ยวมึงได้ปิวจริงๆนะ
ตอนนี้ก็ปิวไปก่อนไม่ว่า
อ๋อ ซ้อมท่อให้ในห้องน้ำกูเหรอ
ไปลอกท่ออยู่
ลอกท่อหรือลอกออย เอามีคนออกเกมว่ะ ออกเกมหนึ่งนะจำไว้
เออคือจะบอกว่าผมส่องเอ่อกล้องอยู่ครับแล้วผมเจอคนฆ่าครับ
สี
สีอะไรครับ
สีอะไรครับ
สีน้ำตาลครับ
สี
ฮะ
ใช่
ไม่ใช่ผมแล้วครับเนี่ย
คุณฆ่าสีขาวห้องซ้ายล่างครับ ตรงไอ้ที่ทิ้งขยะ
โอ้ใครฆ่าป้าแตนวะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผม
ใครฆ่าป้าแตน
อ่า
สีน้ำตาลใช่ไหมครับ
คือผมส่องกล้องอยู่เว้ย
โทษทีครับผมดูสีตัวเองผิด
สีแดงโหวตอะไรอะครับทำไมโหวตไวจัง
โหวตสีน้ำตาลครับ เพราะว่า
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮัลโหลครับสีน้ำตาลสีน้ำตาลพูดหน่อยครับ
คือสีน้ำตาลเว้ยคือตอนนั้นผมส่องกล้องอยู่ใช่ไหมผมก็นั่งกดคลิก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 เออตอนน้ำเงินกับขาวอ่ะเดินเข้าไปแก้ไฟ ตอนนั้นแล้วผมก็กดกล้องไปเรื่อยๆเว้ย
สีน้ำตาลไม่ได้แก้ตัวไหมครับ
เออ สีน้ำตาลว่าไงครับ
หรือเปิดไมค์ครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ยืนยันให้ว่าสี
เขาไม่ใช่ไม่ใช่เขาค่ะ
สีน้ำเงินไม่ใช่ครับ
สีน้ำเงินกับดำไม่ใช่ไม่ใช่ชัวร์ๆผมผมว่าผมเห็น quest ขึ้นอยู่นะ
ใช่
ผมยืนยันให้
ผมคนดีอยู่แล้วผมอะ
แต่คนดีไม่ยอมแต่คนดีไม่ยอมโหวตคือ
เอาก็รอสรุปไงตกลงโหวตใคร
น้ำตาลครับโหวตน้ำตาล
น้ำตาล
ถ้าเขาบอกงั้นก็น่าจะใช่แล้วแหละ
ทำป้าแตนได้ยังไง
ป้าแตนตายแล้วป้าแตนเงียบไปก่อน
สงสัยสีฟ้า
โหวตสีน้ำตาล
เพราะว่าเหมือนจะสีฟ้า สีฟ้าเหมือน
ไอ้สีฟ้าไม่กดไว้เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
เออกูขอโทษ
สีฟ้าว่ะ
ขอโทษโคตรดัง
สีฟ้าเขาล้างห้องน้ำให้ผมอยู่ครับใจเย็น
ผมลงไปลอกท่ออยู่ อ่า แสดงว่า
ผมสงสัยสีเหลืองครับ
ทำไมถึงสงสัยผมล่ะครับ
เพราะว่ามันที่ยืนยันตัวตนแล้ว คือมีสีที่ไม่ใช่นะ สีฟ้ากับสีน้ำเงินคือไม่ใช่แน่นอน สีที่เราสงสัยผมตัด
เกือบสองร้อยพัน
เหลือสีสีม่วงกับสีเหลือง
เกินสองร้อยพัน
แล้วก็สีม่วงคือ
สีม่วงอยู่
เห็นสีม่วงอ่ะไปกด quest อยู่ก็ quest ไอ reactor ที่ว่ามันให้แปะมือสีม่วงก็เลยตัดว่าไม่น่าใช่ แล้วผมก็ว่ามันเป็นสีเหลืองครับ
ใช่เพราะผมอยู่กันสามคน
ชัวร์ป่ะครับ
ขอโหวตสีเหลืองครับ
ว่าไงอ่ะเออสีสีเหลืองว่าไงครับ
จะผมพูดอะไรผมดูต้องพูดอะไรอ่ะ
ผมมั่นใจเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ เพราะว่าโคนวยหัวคัน
ถ้าไม่ใช่ก็เป็นสีม่วงอ่ะ มีอยู่สองสีนี่แหละครับ
อ่ะถ้างั้นถ้างั้นโหวตสีเหลืองก่อนเลย ถ้าไม่ใช่แล้วค่อยมาโหวตผมสีม่วงอ่ะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
อันนี้สีม่วงสีม่วงพูดเลยเนี่ย
ครับครับครับ แค่นี้เพื่อป้าแตนเลยครับ
ป้าแตนต้องหลั่งน้ำตา
โอ้โอ้โหจบเกมไวเกิน
คอกูขาดเลยเนี่ย
อ๋อใช่เหรอ
แล้วสรุปสีอะไรเป็นอ่ะ
โอ้โห
สีดำตายเนี่ย
ยอดนักสืบ
ไม่คือผมกำลังปั๊มน้ำเว้ย ไม่คือผมกำลังปั๊มน้ำแบบทุกคนไม่เดินผ่านศพกันผมแบบไม่กด report สักคนน้ำตาจะไหลโอ้
เห็นละ
ไม่เห็น
ศพไร้ญาติอ่ะโอ้
ผมไม่เห็นคุณไม่สำคัญไง
ตอนแรกตอนแรก โอ้ปล่อยละไปอยู่ให้ก่อน
เห็นไหมนักสืบเชื่อผมอะเชื่อผมเลยชนะ